อีกหนึ่งตำนานการสร้างรูปเหมือนพญายักษ์ รูปปั้นพญายักษ์คู่แรกของเมืองไทยสร้างขึ้นตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 โดยทรงโปรดให้หลวงเทพกันช่างปั้นฝีมือดีแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ในยุคนั้นเป็นผู้ปั้น โดยปั้นออกมาเป็นพญายักษ์คู่ตามศิลปะไทยโบราณ มีลักษณะน่าเกรงขาม งดงาม วิจิตรการตา ยักษ์กายสีขาว ชื่อสหัสเดชะ และยักษ์กายสีเขียว ชื่อทศกัณฐ์ ทั้งสองตนปั้นด้วยปูน ประดับกระเบื้องเคลือบสีเป็นลวดลายเครื่องแต่งตัว เป็นพญายักษ์ที่งดงาม เมื่อเทียบศักดิ์ศรีของยักษ์วัดโพธิ์แล้ว ยักษ์วัดแจ้งมีศักดิ์ศรีสูงกว่า เพราะเป็นพญายักษ์ระดับจอมยักษ์